好，谢谢大家。 เบิ่งมาเชียร์ทีมเมือของเขาเนาะ,ะกลังชิแข่งเขาหอบสีแล้วทีนะเมืองอ,จอัจสะพรบุญชงเฮือเดี๋ยวจะเป็นอะไรกับไปบิ่งกันปเอะไปคนเมือสุดท้ายาทีมเก่าจเจริญสุขด้านหน้าเก็จเ,เแมน่นงานบุญเลย ได้ยินเป็นิบคนบุรีนัดกับมันในพันใหญ่มากพอกันเนาะอยู่งานบุญหนาเะพายดีสดสดเซือดเชอดมเียทีมเ้ียงกันมาเสียทีมใดเียนี่แหละการจะเล่นสูเก็ตหมือกับเป็นนนี่แมนในพันท่าด้วยในพันทาในพันใหญ่แล้วเนาะ กเลยก้าจะเล่นุเขเทาหลองเนานะมีแรงเก้าจะเลนุขเกาเสียเตาอ้สบายดีสบายดีเอาอืมปราณนี้ีเอออา<ม>สพรีน้องวันนี้รอบซิงชนะเลิศเก้าจะเลสซุซมมสขมแชมเปี้ยนมีอาชีอีกคนด้แชมป์อ่าเดียวมาเบ่งมาเชียร์กันน้องก,นนะอ,กองเชียรองเชีย <c oughs> เดือวงอ่าเนาะกำลังสี่ยนกำลังสีปล่อยเ้ือเนาะตอนนี้แข่งเข่ารอบสี่ทีมระหว่างเก้าเจริญสุกกับทีมยังวะนาเหล่าอ่าเยี่ยมเลยเนาะ

เซมเซเซมเป็นย <Onion S 1> ังไง้าหนนาทิมขนาดวะที่แล้วเขารอบซีแล้วทิ่งชนอยูนยตอนนี้สีพายยิ่งเนาะเพราะว่ากำลังจะลงเนาะอมจะลง tìm nhiên mưa này đấy à bỏ nè bỏ cả là bỏ tô hao bỏ lên tô Hãy luôn นาดผู้ายกสนาดเมจกพี่้าส่ยเร็เจอกะพี่อะไรกมันบึงบอกเก้าสี่บอกุ่นทหารเกสี่ ไบชนะเขาแซมนะตอนนี้เขาไปซิงแซมนิ่แซมบอตอนนี้นะใบหนะนะเขาไปซิงระวังต้งงมากกับที่ม้าบวันนี้ เขาไปสู่หอบซิงเนาะ

Xe đường, xe đường bên đây. chim hao hoặc khảo sinh là bò. leo, leo. sinh là nó. <laughs> ก็คือว you know, ่าแลวยังเหลือแต่ทีที้เลยรางวัลเอาเดี๋ยาชีจะไปทีเราจะได้เขาอาชิีมึ่้ต่อไปจะขอส่งธีมาวนรางวัลอันดับทีหนึ่งทีมไทยนอกในได้แก่ทีมสิงตเะขอเชิญสอง จเหตุเกรตบ่อเป็นวันวนน,น,นี้ขอชีติเกตดังสูงขอชี้ทางทารประดำเล่ประเด็นกรรมการพักแกรงเลขาเตียงไอเกรดิมอของวันละวันที่หนึง่งยิงละวันที่หนึง่งที้นใ,นส,ใ,ใส่ดอกไม้เจ้าขอเช่วยทัน Đó, văn văn học Đăng văn ngân hà lan thần lên nổi Hãy subscribe cho kênh sai này ปีแรกก็ได้แชมป์สำเนาะย้อนในน้องกันแข่งอะไรเขาก็เข้าใจทั้งการความสัมพันธ์ที่มาใส่ประธานบริษัทองค์งานตุณแดงเราเรียกประจําเป็นอาสบอนที่จะมอบของวัรางวัลให้ทีมยิ่งที่ได้รางวัลที่ดีการพิเศษพิเศษมตระธานการนําผลักการที่ว่ามีอาสบอนช่วยใ่ใจดีกภาษีให้รางวัลพิเศษ ภาพมาแบบนี้ก็กลับมาฮอตเชโนเลยเนาะแต่บบลได้ปิดคลิปเลยวันนี้ก็สลองกันได้แซ่อมแล้วก็พากันสลองอยู่ลำบวงนะเสียงสวรรค์จนจนเมาจนเมาเลยแล้วก็บลได้เห็นอันน่ะปิดคลิปเลยกลับมาปิดอยู่เชโนเนาะพอได้กลับกลับมาฮอดบ้านเลยเนาะอ่คลิปนี้ก็สิบ่มีอย่างไรเนาะก็ขอฝากขอไลค์ขอแชซนเนาะทุกคน ฝากติดตามมาคลิปใหม่ๆของเมเปิดเซโนโเนาะหรือว่าเซเปอร์เนาะข้าว่ามีคลิปใหม่ๆจะได้แหละสิลงให้ทุกคนในเบิร์นี้เนาะอันนี้กับผมยังไรน้องขอขอบใจเนาะ